สวัสดีครับเพื่อนๆผมโต้งออนไลน์ง่ายแค่คลิกนะครับ คิดถึงกันไหมครับผม วันนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะมาสอนวิธีการทำ website ตอนที่สามนะครับก็คือการ เชื่อมโยงโดเมนเข้ากับ โฮสต์นะครับที่สั่งซื้อไว้นะครับ ตอนที่สองได้เสนอ สอนวิธีการสั่งซื้อโฮสต์และโดเมนไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราสั่งซื้อพวกเพื่อนๆนะครับจะได้อีเมลมาหนึ่งฉบับนะครับ ให้เราจด name server ไว้นะครับสองตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองจดไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอามาใช้ในการที่จะ ชี้ ให้โดเมนเราสามารถเข้าไปอยู่ในโฮสต์นะครับ นี่ครับ มีสองตัวนี้นะครับ อันดับถัดมานะครับเราต้องเข้าไปจด ตัวเลขอีกชิ้นหนึ่งนะครับโดยที่ต้องไปจดที่ไป จดตัวเลขที่ โฮสต์นะครับ เอาตัวเลขที่โฮสต์มา ถ้าเพื่อนๆเข้าไปใน GoDaddy แล้วนะครับก็ ถ้าใครทำเป็นแบบอัตโนมัติก็คือล็อกเข้าออโต้ก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ เว็บโฮสติ้งนะครับกด จัดการครับ ให้มาที่จัดการนะครับ พอมาสู่หน้านี้นะครับให้เพื่อนๆจดเลข ไอ พี ไว้นะครับตัวอื่นยังไม่ต้องยังไม่ต้องสนใจนะฮะ จดเลข ไอ พี ไว้นะครับ พอจดเลข ไอ พี เสร็จแล้ว ให้เรามาที่หน้าเดิมนะครับก็คือ My Product คือหน้านี้นะฮะหน้าเดิม ให้มาเข้าที่โดเมนครับ ครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้ามาแล้วจะมีชื่อโดเมนเยอะเลยนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อไว้เยอะแล้วแต่ว่าถ้าซื้อไว้ชื่อเดียวนะครับ ก็เลือกโดเมนที่เราจะชี้เข้าโฮสต์นะครับคลิกหนึ่งครั้งครับ อันนี้ผมลิงก์ไปแล้วนะครับ แต่ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับ ต่อมานะครับก็ มันจะมาที่ตั้งค่านะครับให้มาที่ตั้งค่า name server นะครับ กดไปที่บริหารนะครับ หลังจากนั้นให้มากดที่กำหนดเองครับ แล้วกดที่เพิ่ม name server ครับ ครับก็จะมีสองช่องให้เพื่อนๆเนี่ย ก๊อป name server นะครับที่อยู่ คลิก Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ อีกตัวหนึ่งนะที่ผมบอกว่ามีสองตัวนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วเพื่อนๆก็กดตกลง ปึ้งนะครับ แล้วกดบันทึกปึ้ง ครับ ก็ถือว่าจบในส่วนของ Name Server นะครับ แล้วต่อไปมาที่ File Zone ครับ ดี เอ็น เอส ครับ ก็จะมี host นะฮะ ให้ไปชี้ที่ host ก่อนนะครับ ก็คือมานี่ฮะ การกระทำแล้วมาแก้ไขนะครับ บันทึกกดตึ้ง ให้เรามาใส่ตัวเลข ไอ พี เมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอกให้จดไปที่ในหน้า host นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กรอกไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดเสร็จสิ้นปึ้งนะครับ กดเสร็จสิ้นปึ้งนะครับ ปึ้ง พอมาถึงหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะ มีสีแดงๆนะครับ ต้องกดบันทึกเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับปึ๊บ ถึง จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าไม่ได้กดบันทึกก็ ไม่ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสำเร็จนะครับ อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ ผมจะไม่บันทึกนะครับ แต่เพื่อนๆต้องกดบันทึกนะครับ ก็หลังจากนั้นนี่ก็รอประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ โดเมนก็จะถูกชี้มาที่ host นะครับ หรือเขาอาจจะมี อีเมลส่งกลับมาบอกเราว่า โดเมนพร้อมใช้งานแล้วอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะ โยน WordPress นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสอน WordPress โยน WordPress เข้ามาสู่โดเมนและ host นะครับ เพื่อให้เราสามารถเขียน website โดยใช้โปรแกรม WordPress นะครับ ตอนที่สี่ผมจะนำเสนอวิธีการ โยน WordPress เข้า host แล้วก็โดเมนนะครับ โดยใช้ FileZilla นะครับ เพื่อนๆก็ไปหาโหลดตัวนี้มานะฮะ โหลดมาแล้วเนี่ยผมจะสอนวิธีการที่จะ อันนี้เปิดให้ดูเบื้องต้น นะครับ ที่โยน WordPress เข้ามานะครับ เดี๋ยวสอนนะครับ นี่จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีกครั้งในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ โต้งออนไลน์ง่ายแค่คลิก สวัสดีครับผม